ครับสำหรับข้อ 12 ในบทที่ 13 นั้น ให้อธิบายคำต่อไปนี้คำว่าไอโซโทป ไอโซโทปคืออะไรก็อย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับ โครงสร้างของอะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสนะครับ โดยนิวคลีออนเนี่ยก็จะประกอบด้วยโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอยู่ในนิวเคลียส แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยนะครับไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยก็จะมีเฉพาะโปรตอนนะครับอยู่ในนิวเคลียสเท่านั้น แล้วก็มีอิเล็กตรอน 1 ตัว โคจรรอบนะแต่ว่ามีไฮโดรเจนแบบที่มีเลขอะตอมเป็น 2 ก็คือประกอบด้วยโปรตอน 1 ตัวกับนิวตรอน 1 ตัวอยู่ในนิวเคลียสนะอันนี้เราเรียกมันว่าดิวเทเรียมนะครับ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอน 1 ตัวเหมือนเดิม เป็นอิเล็กตรอนวงนอกนะถ้าเกิดธาตุที่มีโปรตอน 2 ตัวโทษทีโปรตอน 1 ตัว แต่ว่ามีนิวตรอน 2 ตัวเห็นว่าในนิวคลีออนเนี่ยมีโปรตอนแค่ 1 นั้นอิเล็กตรอนก็มี 1 เหมือนกันนะแต่ตัวเนี้ยจะมีเลขอะตอมเป็น 3 นะตัวนี้เราเรียกว่าทริเทียมนะครับนั่นก็คือกรณีของไอโซโทปอะก็คือธาตุที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่ว่ามีนิวตรอนแตกต่างไป โดยปกติธาตุทั่วไปเนี่ยจะมีจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนเท่าๆกันนะครับในนิวเคลียสนะครับแต่ไอโซโทปของมันอาจจะมีไม่เท่ากันได้ นั้นโดยปกติเนี่ยธาตุทั่วไปเราจะเห็นว่ามันเขียนในรูปเช่นนะ H ก็จะเป็น 1 1 นะครับฮีเลียมก็จะมีโปรตอนกับนิวตรอนก็จะกลายเป็น 2 4 อย่างเงี้ยนะครับหรือคาร์บอนเนี่ยก็จะมีโปรตอน 6 ตัว นั้นคาร์บอนทั่วไปก็จะมีโปรตอน 6 นิวตรอน 6 ก็จะเป็น C62 แต่เราจะมีคาร์บอนบางประเภทจะเป็นคาร์บอน C63 ก็มีนะครับคาร์บอน C64 ก็มีนะครับก็คือทั้ง 3 ชนิดเนี่ยเป็นคาร์บอนหมดเลย แต่ว่ามีจำนวนนิวตรอนในนิวเคลียสไม่เท่ากันนะครับมันก็เป็นสารเป็นธาตุที่มีไอโซโทปต่างกันแค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้นในเป็นจริงแล้วเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย สารทุกชนิด มีไอโซโทปหมดเลยนะครับ อันนั้นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับ สารทุกชนิดมีไอโซโทป นะครับ ไอโซโทปบางชนิดก็จะเสถียรก็คือหมายความมันจะไม่เปลี่ยนรูปร่าง แต่ไอโซโทปบางชนิดจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากัมมันตรังสี เช่น คาร์บอน 14 เนี่ย เป็นไอโซโทปที่เป็นกัมมันตรังสี นักเรียนอาจจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่าตรวจสอบอายุของโบราณสถานโดยใช้คาร์บอน 14 ก็คือตัวคาร์บอน 14 เนี่ยมันเป็นกัมมันตรังสีมันจะสามารถสลายตัวได้ในธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไป นิวตรอนมันจะสลายตัวออกมาก็จะเหลือกลายเป็นคาร์บอน 12 หรือคาร์บอน 13 ตามลำดับ นะครับ แล้วคำว่ากัมมันตรังสีคืออะไร ในภาษาอังกฤษกัมมันตรังสีคือ activity นะเป็นคำนามก็คือหมายถึง จำนวน นิวเคลียส นะครับ ที่ สลาย ไป ใน 1 หน่วยเวลา นะครับ โดยที่ A ก็จะมีค่าเท่ากับลบ dn by dt และมีค่าเท่ากับ lambda n หรือมีค่าเท่ากับ a 0 e กำลังลบ e กำลังลบ lambda t นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นกราฟ เราก็จะได้กราฟ ที่เป็น exponential decay แบบนี้ นะครับ ก็คือ เวลาเพิ่มขึ้น นะครับ จำนวน นิวเคลียสเนี่ย ที่ไม่ได้สลายตัว หรือที่เหลืออยู่ ก็จะลดลง ไปเรื่อยๆนะครับ ในสมการนี้เห็นว่า มีตัวแปรอันหนึ่งก็คือ lambda lambda เนี่ยเขาเรียกว่า decay constant หรือค่าคงตัวของการเสื่อมสลาย นะครับ decay constant เนี่ยก็จากสมการ ของ activity นะ a เท่ากับลบ dn by dt เท่ากับ lambda n นะ เราจะได้ว่าให้แลมดาเท่ากับ log 2 t ก็จะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งนะ log 2 ก็คือ 0.693 หารด้วย t ก็คือ1ส่วน2งั้นจากตรงนี้เราจะได้สมการเขียนอยู่รูปของ n เท่ากับ n 0 e กำลังลบ แลมดา t นะเราเอาแลมดาคูณเข้าไปทั้งสองข้างนะเราก็จะได้แลมดา n ก็คือ a แลมดา n 0 e กำลังลบแลมดา t ก็คือ a 0 e กำลังลบแลมดา t นะครับนี่คือที่มาของสมการนี้นะเห็นว่ามีตัวแปรเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งละคือ t 1ส่วน2 t 1ส่วน2เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า half life ก็คือเป็นเวลาที่นิวเคลียสนะครับสลายตัวไปแล้วเหลือครึ่งหนึ่งของจำนวนนิวเคลียสที่เวลาตั้งต้นนั่นเองนะครับจากตรงนี้เราจะได้สมการหน่วยที่เกี่ยวข้องกับรังสีนะครับหน่วยที่ใช้ในการอธิบายปริมาณรังสีคือหน่วยที่เรียกว่า Becquerel นะเขียนว่า BQ B E C Q U E R E L นะครับ Becquerel เนี่ยคือความสามารถนะครับในการปลดปล่อยรังสีนะครับ1ครั้งในเวลา1วินาทีนะครับก็คือปริมาณรังสีนั่นเองนะครับหรือว่าง่ายๆ Becquerel เป็นหน่วยวัดปริมาณรังสี นะถามว่ารังสีมาจากไหนก็รังสีก็มาจากการที่ นิวเคลียสสลาย1ตัว นะครับ ต่อวินาที แค่นี้ หน่วยอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือหน่วยคูลี่ นะ หน่วยคูลี่ก็จะเขียนเป็น CI เป็น นะครับ หน่วยของกัมมันตรังสี นะโดยที่1คูลี่เนี่ย มีค่าเท่ากับ 3.7 คูณ 10 กำลัง 10 แบคเคอเรล นะครับ